ทำยังไม่ถึงครึ่งของโครงสร้างตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้คือปกติแล้วเนี่ยหลังคาจะเสมอประมาณขอบรั้วใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปด้านในเนี่ยเมื่อเราทำหลังคามายื่นเยอะเกินไปแล้วนะครับ ตัวบ้านจะไม่เด่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการติดตั้งหลังคาเราต้องคำนึงถึงตัวบ้านด้วยนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นบ้านจัดสรรเลยนะ บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะนะครับออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่จะให้ต่อหลังคาโรงรถเนี่ยมาถึงรั้วอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าบ้านไม่ได้มีความลึกแบบนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าทำไมหลังคาเนี่ยไม่ยื่นออกมาสุดนะครับ เนื่องจากเวลาเรามองคุณผู้ชมลองดูสิ เห็นไหมมัน match กันเห็นไหมยื่นมาระดับหนึ่งระดับที่ใช้งานได้แล้วก็ให้ mix and match กับตัวบ้านด้วย ซึ่งด้านบนนะครับสังเกตนะครับรั้วกันตกเนี่ยจะเป็นลักษณะโครงแบบสไตล์ loft นะครับจะเป็นเหล็กฉีกแล้วก็บวกกับเหล็กกล่องด้านบน ซึ่งมันจะ match กับหลังคาด้านล่างเป็นอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชวนชื่นกรีนวิวพุทธมณฑลสาย สอง หลังนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ บ้านหลังนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นหลังคา สอง แบบนะครับ แต่ สอง แบบนี้ที่ผมบอกว่าเป็น สอง แบบเนี่ยเนื่องจากมุงด้วยแผ่นต่างชนิดกันนะครับ อย่างแรกก็คือมุงด้วยแผ่น Metal Sheet พี ยู Foam นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันมากๆนะครับ และแบบที่ สอง จะเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับ ซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยต้องบอกว่าเขามีลักษณะหลายแบบหลายสไตล์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยท้องก็จะเป็นลอนนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าเลยผมเห็นท้องเรียบเกินหมดแล้วนะครับ ซึ่งเราก็นำเทรนด์มาตั้งแต่แรกๆเลย ซึ่งเราบอกให้เลยว่าไวนิลเนี่ยท้องเรียบเนี่ยมันจะดีกว่าท้องลอน ท้องลอนเนี่ยสิ่งสกปรกหรือฝุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปตามลอน ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นท้องเรียบก็ได้รับความนิยมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ วันนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างแผ่นไวนิลกับแผ่นเมทัลชีท พี ยู ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้วที่สำคัญก็คือสามารถเปลี่ยนแผ่นซึ่งกันและกันได้ไหม สมมุติว่าถ้ามุงเมทัลชีทไปแล้วอยากเปลี่ยนเป็นไวนิลทำได้ไหม หรือมุงไวนิลไปแล้วอยากเปลี่ยนเป็นเมทัลชีทแต่ใช้โครงสร้างอันเดิมเนี่ยทำได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาด้านในแล้วนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าด้านหลังของผมนะครับจะมีโครงหลังคาทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ชุดด้านขวามือของผมจะเป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู Foam นะครับ แล้วก็ซ้ายมือของผมจะเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับ ซึ่งทั้งสองโครงนี้นะครับ ลักษณะโครงสร้างเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นโครงสร้างแบบเดียวกันเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตั้งแต่ข้างล่างจบยันข้างบน เราใช้แบบเดียวกันเลย ซึ่งแบบนี้นะครับต้องบอกว่าแบบนี้เลยนะ สามารถมุงได้ทั้งสองแผ่นคุณผู้ชม แต่ในการมุงการติดตั้งมันต่างกันคุณผู้ชม ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้นะครับอาจจะเห็นชุดแปลกๆคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอันนี้คือเสื้อช่างนะครับ เป็นเสื้อประจำบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยเราผลิตมาประมาณ ห้าร้อย ตัวนะครับล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งก็ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณสัก สาม เดือนเสื้อก็หมดแล้วนะก็ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นล็อตใหม่เป็นสีส้มนะครับ ซึ่งสีส้มตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้มาประมาณสัก สอง เดือน สาม เดือนแล้วแหละนะครับ ผมก็เลยลองเอามาใส่ดูบ้างดูซิว่ารู้สึกยังไงเวลาช่างเขาใส่นะ เพราะว่าช่างเขาจะใส่ทำงานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นผ้าล่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อแบบค่อนข้างโอเคหน่อยให้กับเขานะครับอ่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย อ่ะก็ดูผมถ่ายไปแล้วกันนะครับ ถ้าเจอเสื้อแบบนี้ที่ไหนยังไงก็ทักทายกันมาได้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ผมจะอธิบายเรื่องโครงสร้างก่อน โครงสร้างอันดับแรกคือตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ตรงนี้ก็คือในส่วนของโรงจอดรถนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ทำเต็มนะ จริงๆสามารถทำยื่นออกมาถึงประตูได้เลยคุณผู้ชมนี่ประตูเนี่ยยาวมาอีกยาวมาอีกยาวมาอีกโอ้โหต้องบอกว่าทำยังไม่ถึงครึ่งของโครงสร้างตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้คือปกติแล้วเนี่ยหลังคาจะเสมอประมาณขอบรั้วใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปด้านในเนี่ยเมื่อเราทำหลังคามายื่นเยอะเกินไปแล้วนะครับ ตัวบ้านจะไม่เด่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการติดตั้งหลังคาเราต้องคำนึงถึงตัวบ้านด้วยนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นบ้านจัดสรรเลยนะ บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะนะครับออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่จะให้ต่อหลังคาโรงรถเนี่ยมาถึงรั้วอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าบ้านไม่ได้มีความลึกแบบนี้นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าทำไมหลังคาเนี่ยไม่ยื่นออกมาสุดนะครับ เนื่องจากเวลาเรามองคุณผู้ชมลองดูสิ เห็นไหมมัน match กันเห็นไหมยื่นมาระดับหนึ่งระดับที่ใช้งานได้แล้วก็ให้ mix and match กับตัวบ้านด้วย ซึ่งด้านบนนะครับสังเกตนะครับรั้วกันตกเนี่ยจะเป็นลักษณะโครงแบบสไตล์ loft นะครับจะเป็นเหล็กฉีกแล้วก็บวกกับเหล็กกล่องด้านบน ซึ่งมันจะ match กับหลังคาด้านล่างเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้หลังคาเนี่ยเรายื่นออกมานะครับจากตัวบ้านเลยนะ ส่วนมากนะครับจะแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยก็เอาให้มัน match กับตัวบ้านด้วยเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้างมากๆเลยใช่ไหมถ้ายื่นออกมาน้อยมันก็จะไม่ match กัน แต่เราเนี่ยก็พยายามคำนวณนะว่าระยะไหนถึงสวยแล้วก็ระยะไหนสามารถใช้งานได้จริงคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเอารถยนต์เนี่ยเข้ามาจอด ในการเอารถยนต์เข้ามาจอดตรงนี้นะครับ เราจะต้องดูว่าบ้านเราใช้รถอะไรนะครับ แต่ในการคำนวณส่วนมากเนี่ยเราจะคำนวณไปที่รถกระบะนะครับ รถกระบะก็คือท้ายจะยาวมากกว่ารถเก๋งอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเป็นรถอ่ายกสูงนะครับ ยกสูงไม่ว่าจะเป็น Fortuner Pajero เนี่ยเราก็คำนวณเผื่อไว้ตรงนั้นนะครับ เผื่อคุณซื้อซื้อรถคันเล็กกว่าเนี่ย คุณจะได้จอดได้สบาย แต่ถ้าคุณซื้อรถแบบนั้นอ่ะคุณก็จะได้ไม่มีปัญหาถูกไหมดังนั้นในการจอดเนี่ยเราสามารถจอดเข้าไปสุดด้านในตรงนี้ได้เลย ก็คือตรงนี้คือโถงของตัวบ้าน แต่โถงของตัวบ้านเนี่ยมันจอดได้แค่คันเดียวคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจอดเข้าไปแล้วเนี่ยท้ายมันจะโผล่หน่อยๆนะครับ ดังนั้นในการยื่นออกมาเนี่ยตรงนี้เราก็เผื่อไว้เผื่อให้ด้วยนะ ถ้าเป็นอีโคคาร์จอดข้างในได้หนึ่งต่อท้ายได้สองนะครับ หรือถ้าเป็นด้านข้างตรงนี้นะครับ จอดเอ่อเป็นพวก Fortuner หรือรถกระบะเนี่ยได้เลยตรงนี้นะครับได้หนึ่งคันเต็มๆเลย ดังนั้นเนี่ยบริเวณตรงนี้จอดรถยนต์ได้ประมาณสักสามคัน แล้วก็มอเตอร์ไซค์ซอกตรงนี้ได้อีกหลายคันเลยเห็นไหมนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราก็คำนวณเผื่อด้วยนะยกตัวอย่างเช่น ด้านในตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามทำโครงสร้างเนี่ยให้ยื่นนะครับออกมาถึงสุดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้บริเวณตรงนี้เนี่ยไม่เกิดการเปียกนะครับ ไม่เกิดแดดส่องนะก็ใช้พื้นที่ให้เต็มนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำทึบหมดนะครับ ตรงนี้เราก็เว้นนะครับ เว้นให้เป็นโซนโปร่งเพื่อที่จะให้แดดให้อะไรส่องเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะตัว L คว่ำนะครับ หางมันจะอยู่ทางนี้ ดังนั้นตรงนี้ทำเสมอตัวบ้านไปเลย ลักษณะตรงนี้นะครับเราใช้เป็นแขนค้ำในการช่วยพยุงนะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมีการยื่นออกมานะครับจากตัวโครงสร้างนะครับ ก็คือระยะมันใช้แขนค้ำได้ ที่สำคัญก็คือในการใช้แขนค้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องตั้งเสาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่เกะกะด้วย ตรงนี้ก็จะมีสเปซในการเดินเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้คือไอเดียนะ ทีนี้บางคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าลักษณะในการทำโครงสร้างหลังคาเนี่ย บางคนถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ยแบบไหนเนี่ยมันจะแทนกันได้ไหม สมมุติว่าตรงนี้มุงด้วย เมทัลชีท พี ยู Foam นะอ่ะคุณสังเกตอันนี้คือ เมทัลชีท พี ยู Foam เมทัลชีท พี ยู Foam เนี่ยผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักอ่าแบบถ่องแท้ก็ลองย้อนไปดูผมอธิบายละเอียดมาก แต่วันนี้เนี่ยจะไม่ขอลงลึกนะ ซึ่ง เมทัลชีท พี ยู Foam เนี่ยลักษณะในการทำ slope เนี่ยส่วนมากนะครับก็ slope ประมาณสัก เจ็ด องศา สิบ องศาก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยน้ำก็จะไม่ย้อนแผ่นเนื่องจากแผ่นของเขาเนี่ยเป็นแผ่นยาวแผ่นเดียวกันไม่ได้ต่อแผ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะหลังคาคล้ายๆกับเออเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้คล้ายๆกับหลังคาบ้านที่เป็นโมเนียเนี่ยตรงนี้จะต้อง slope เยอะต้อง slope เยอะมากๆเพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันจะย้อนแผ่นคุณผู้ชมนะอย่างหลังคาประเภทนี้เนี่ยอ่ะมองไปฝั่งนู้นก็ได้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นลอนคู่ข้างบนคือโมเนียโมเนียเนี่ยต้อง slope เยอะเพราะว่าโมเนียเนี่ยแผ่นเขาสั้นแผ่นเขาสั้นๆน้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัมต่อหนึ่งแผ่น slope ต้องเยอะเป็นพิเศษส่วนมากจะเป็นทรงปั้นหยาหรือทรง จั่วอะไรวะเนี่ยปั้นหยาทรงจั่วเนี่ยส่วนมากจะทำกันนะครับ อันล่างก็คือกระเบื้องลอนคู่กระเบื้องลอนคู่เนี่ยอัตราการ slope อาจจะน้อยกว่าโมเนียหน่อยนึงแต่ก็ยัง slope มากกว่าเมทัลชีทกับไวนิลนะครับซึ่งเมทัลชีทกับไวนิลเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นเดียวยาวๆมาเลยดังนั้น องศาในการ slope ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ องศาก็ได้อ่าผมเฉลยให้ฟังเลยก็ได้นะครับเมทัลชีทกับไวนิลอันนู้นอันนู้นคือไวนิลนะสามารถใช้แผ่นทดแทนกันได้โดยใช้โครงสร้างแบบเดียวกันอันนี้คืออัตราการ slope นะครับแต่ในการติดตั้งอ่าผมจะอธิบายต่อการติดตั้งเนี่ยต้องบอกว่าตัวแผ่นเนี่ยเขายึดกับแปรนะครับแปรก็คืออันไหนแปรก็คือเหล็กแปรคู่ที่วิ่งทางนี้นี่คือแปรคู่จะวิ่งทางนี้นะครับแปรคู่ แปรของเราเนี่ยจะใช้นิ้วคูณนิ้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าระยะห่างของคู่เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซน แล้วก็ระยะห่างระหว่างชุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนโดยประมาณนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราทำระยะเนี่ยให้มันได้มาตรฐานนะครับซึ่งมาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยของเมทัลชีทเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในมุมมองของผมนะไวนิลเนี่ยต้องล็อกคุณภาพมากกว่าเมทัลชีทเพราะว่าไวนิลเนี่ยเขาเป็นลักษณะคล้ายๆกับคลิกล็อกเป็นจอยเสียบเข้าไปแต่เมทัลชีทเนี่ยมันเป็นแผ่นยาวๆเลยนะครับแล้วก็ครอบลอนกันเฉยๆนะครับเมทัลชีทเนี่ยหน้าของเขาเนี่ยหน้าแผ่นของเขาเนี่ยจะกว้างประมาณเจ็ดสิบหกเซนหรือที่เรียกว่าเมทัลชีทเจ็ดหกศูนย์นะครับเจ็ดสิบหกเซนตรงนี้เนี่ยก็จะแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบหกเซนเจ็ดสิบหกเซนความยาวก็อยู่ที่คุณสั่งสมมุติว่าคุณสั่ง อ่ายาวทั้งหมดสิบเมตรนะครับหน้ากว้างก็จะเป็นเจ็ดสิบหกเซนยาวสิบเมตรแล้วก็มาต่อกันยาวสิบเมตรกว้างเจ็ดสิบหกเซนมาต่อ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 กันนึกภาพออกเนาะทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ย หน้ากว้างเจ็ดสิบหกเซนเนี่ยเขาจะมีหน้าตัดที่กว้างกว่าไวนิลนะครับอ่ะมาดูไวนิลบ้าง ไวนิลนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหน้าของไวนิลจะอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตรนะซึ่งลักษณะของตัวแผ่นของเขาเนี่ยจะไม่ได้กว้างเท่าเมทัลชีทนะนี่แผ่นของเขาจะเป็นลอนแบบนี้คุณสังเกตเส้นเส้นดำๆไหมมันจะมีเส้นต่อกันต่อกันเนี่ยตรงนี้ระยะห่างระหว่างเส้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับซึ่งสี่สิบห้าเซนติเมตรตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีระยะในการติดตั้งแปรของเขาด้วยนะครับสมมติว่าตรงนี้มันคือลิ้นใช่ไหมเขาก็จะเจาะน็อตลงไปแล้วเขาก็ตีประกบนะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องมีแปรในการรองรับเขาตลอดนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้มาตรฐานของการติดตั้งไวนิลเนี่ยนะครับอยู่ในการรับประกันด้วยนะดังนั้น เราจึงยึดโครงไวนิลอะนะครับโดยการใช้แปรคู่เนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะว่าไวนิลเนี่ยระยะหน้าเขาแคบกว่าเมทัลชีทพอนึกภาพออกเนาะ อันนี้คือการติดตั้งแผ่นนะทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการ slope ของโครงใช่ไหมในการ slope ของโครงเนี่ยเราสามารถ slope ได้ทั้งหมดสองอย่างนะครับอันดับแรกคือ slope ของเสาสมมุติว่าอันนี้คือฝั่งตัวบ้าน ถ้าคุณต้องการ slope ไปที่หน้าบ้านนะครับฟังผมดีนะฝั่งตัวบ้านต้องการ slope ไปที่หน้าบ้านดังนั้นเนี่ยหน้าบ้านมันจะกดลงถูกไหมข้างหลังมันจะยกขึ้นนึกภาพตามผมง่ายๆเลยผมพยายามอธิบายแบบภาษาแบบบ้านๆให้ฟัง ข้างหลังยกขึ้นข้างหน้ากดลงดังนั้นน้ำจะไหลไปที่หน้าบ้านถูกไหมดังนั้น slope อันแรกก็คือ slope ที่เสา slope เนี่ยเสาเสาต้นฝั่งตัวบ้านตรงเนี้ยสมมุติว่าเราต้องการ slope ทั้งหมดสิบเซนเราก็เอาเสาตรงเนี้ยสมมุติว่าเสาตรงนี้อ่าเรากำหนดไว้นี่คือสมมุตินะสามเมตรนะครับเสาต้นหน้าเราก็กำหนดไว้สองเมตรเก้าสิบตรงนี้คือ slope ที่ตัวเสาพอ slope ที่ตัวเสาเสร็จเนี่ยเมื่อคุณมองนะครับโครงสร้างตรงนี้มันจะ slope ด้วยสังเกตนะ ตัวติดตัวบ้านมันจะสูงนิดนึงตัวปลายมันจะ drop ลง ในการ slope ตรงนี้ผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณ slope เยอะไปเนี่ยมันจะไม่ modern แล้ว modern คือเขาจะแบบ slope นิดเดียวกึ่งกึ่งตรงตรงๆถ้าตรงมากน้ำมันจะไม่ drain อย่าลืมนะดังนั้นในการ slope ตรงนี้เนี่ย ส่วนมากบริษัทเราจะ slope ไม่เกินสิบเซนนะครับประมาณนี้นะก็คือหัวเท่าไหร่ท้ายเอามาลบสิบเซนอันนี้คือง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ ในการ slope อันนี้คือ slope แบบตัวโครงคุณจะสังเกตนะว่าหัวสูงท้ายต่ำเห็นไหมอ่าทีนี้อันดับแรกเข้าใจแล้วนะ slope ที่ตัวตัวเสาตัวเสาตั้งนะครับอันดับที่สองในการ slope นะครับเราสามารถ slope ที่จันทันนะครับอันนี้คือเหล็กจันทันจันทันคือวิ่งทางนี้เหล็กที่วิ่งทางนี้เหล็กที่วิ่งทางนี้เขาเรียกว่าจันทันวิ่งทางนี้เขาเรียกว่าจันทัน ในการ slope ของจันทันเนี่ยเราสามารถนะครับ slope ซ่อนโครงได้คุณผู้ชมอ่ะมาดูใกล้ๆครับผมอธิบายให้ฟังสมมติว่าถ้า slope ซ่อนโครงเนี่ยเราสามารถเอาเหล็กจันทันเนี่ยนะครับฝั่งติดตัวบ้านนะยึดขึ้นไปสูงสุดเหล็กจันทันเนี่ยเราใช้สามคูณนิ้วครึ่งเหล็กอเสตรงนี้อันนี้คือเหล็กอเสฝั่งตัวบ้านเราใช้สี่คูณสองหน้าสี่จะใหญ่กว่าหน้าสามดังนั้นเนี่ยหน้าสามเนี่ยเราไปเชื่อมข้างบนสุดของหน้าสี่ ฝั่งนี้นะฝั่งตัวบ้านเอาไปเชื่อมข้างบนสุดของหน้าสี่แล้วก็ฝั่งอเสรางน้ำอันนี้คืออเสรางน้ำนะครับอันนี้คืออเสอันนี้ฝั่งนี้เขาเรียกว่าเหล็กอเสนะเสรางน้ำนะครับ จันทันเนี่ยเราก็มาเชื่อมล่างสุดของเหล็กเสรางน้ำตรงนี้คุณจะ slope ได้อีกนะครับประมาณนิ้วนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันสี่นิ้วอันนี้มันสามนิ้วก็ slope ได้อีกประมาณสักนิ้วหนึ่งเท่ากับ สองจุดห้า เซนนะครับตรงนี้ก็ช่วยในการ slope ได้แล้วเห็นไหมดังนั้นในส่วนของตรงนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าในการ slope เนี่ยนะครับเราสามารถทำให้เขา slope เนี่ยให้น้ำ drain ออกไปได้ตามมาตรฐานอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้โครงมันมีความโมเดิร์นความโมเดิร์นคือถ้าคุณเอนมากเนี่ยมันก็จะไม่โมเดิร์นถูกไหมอ่ะอันนี้เห็นไหมเอนเอนไม่เยอะเอนไม่เยอะสังเกตนะเอนไม่เยอะเลยนะนิดเดียว นะครับเอนไม่เยอะแต่ถ้าถ้าคุณจะทำหลังคายาวไปถึงหน้าบ้านนู้นเลยถ้าคุณทำองศาแบบนี้มันจะ slope เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะไม่สวยดังนั้นเราก็จะมีวิธีการมีเทคนิคในการทำ slope อีกแต่เราไม่ขอพูดในคลิปนี้เพราะว่ามองไปแล้วมันไม่เห็นภาพอะนะครับหรือจะให้เห็นชัดเจนมองไปฝั่งนู้นอีกนิดนึงอันนี้เนี่ยเราไม่ได้โจมตีเลยนะเราขอเป็นวิทยาทานแล้วกันขออนุญาตหลังคาสังเกตไหมหลังคาอันล่างเนี่ยที่มุงด้วยกระเบื้องลอนคู่เนี่ยมาดูใกล้ๆก็ได้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอยากอธิบายให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับในการทำหลังคาโมเดิร์นเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำได้ยังไงหลังคาตรงแล้วน้ำมันไหลเหรอมีคำถามแบบนี้มาเยอะมากทำหลังคาตรงๆแล้วน้ำมันไหลเหรอ ไหลครับไหลแน่นอนนะครับอย่างเงี้ย หลังคาตรงเนี้ยเห็นไหมตากล้องไม่เห็นเราต้องถอยไปหน่อย slope เนี่ยก็คือเขา slope เยอะมากเลยเพราะว่าเขาใช้กระเบื้องลอนคู่กระเบื้องลอนคู่เนี่ยไม่สามารถทำเป็นหลังคาโมเดิร์นได้นะเพราะว่าอัตราของการ slope ของเขาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองไว้ที่สามสิบเซนเลยนะนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันหวนหรือย้อนแผ่นขึ้นไปนะดังนั้นอัตราการ slope ตรงนี้มันจะเยอะกว่านะครับ แผ่นหลังคาที่สามารถทำโมเดิร์นได้ส่วนมากเลยนะจะเป็นแผ่นเมทัลชีทแผ่นไวนิลแผ่นโพลีชีตตันแผ่นมินิโกแผ่นดีไลท์ทุกแผ่นทั้งหมดของสอแสงทองเนี่ยโมเดิร์นได้หมดเลยเพราะว่าเราเลือกแผ่นที่สามารถทำโมเดิร์นไว้นะครับเพราะว่าเราอยากทำดีไซน์ให้มันดูทันสมัยนะครับอ่ะสรุปคลิปคลิปนี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คำถามที่หนึ่งก็คือ สามารถเอาแผ่นแทนกันได้ไหมสมมุติว่าถอดเมทัลชีทนี้ออกแล้วก็เอาไวนิลมามุงแทนตอบเลยว่าได้นะครับได้แน่นอนเพราะว่าเราทำโครงสร้างเป็นแบบของไวนิลนะครับซึ่งเมทัลชีทเนี่ยมันหน้ากว้างกว่าอยู่แล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์ของเมทัลชีทไปเลยนะครับได้คุณภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะก็คือไซส์ตรงนี้เราเป็นมาตรฐานของบริษัทอยู่แล้วนะครับทีนี้ถอดไวนิลออกเอาเมทัลชีทไปมุงแทนโอ้ยิ่งดีไปไปไปใหญ่เลยทำได้เหมือนกันนะครับเพราะโครงสร้างรองรับไว้อยู่แล้วอ่ะตรงนี้เคลียร์นะแผ่นไวนิลกับเมทัลชีททดแทนกันได้นะครับเพราะว่าเราออกแบบโครงสร้างที่มันสามารถอ่าติดตั้งแผ่นทั้งสอง สองแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะมีคำถามต่อไปไหมคำถามต่อไปที่ผมอธิบายก็คือเรื่องของการ slope เรื่องของการทำโมเดิร์นนะครับตรงนี้ก็แนะนำแบบหมดเปลือกเลยนะครับ slope ที่เสา slope ที่โครงสร้างนะครับก็คือ slope จันทันนะครับตรงนี้คือเทคนิคของบริษัทเราแต่ก็ไม่เป็นไรคนอื่นเอาไปทำตามได้ผมไม่ห่วงนะครับสามารถเอาไปทำเป็นวิทยาทานได้เลยเอาคลิปนี้เปิดให้ช่างดูนะครับถ้าช่างไม่เข้าใจมีอีกหลายคลิป search ได้เลยสอแสงทองการช่างสอนวิธีการขึ้นโครงสไตล์โมเดิร์นเรา ถ่ายไปหลายปีแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะแล้วก็รูปแบบของการดีไซน์นะครับ ต้องบอกให้เลยว่าหลังคานี้เราเป็นไซส์ L นะครับสังเกตไหมปกติเราจะมีเหล็ก turn บน turn ล่างใช่ไหมแต่อันนี้มันจะดูแบบมินิมอลหน่อย ก็คือใช้เหล็กหน้าหกคูณสองหน้าเดียววิ่งรอบเลยนะครับก็จะเป็นเหล็กหน้าเดียว ตรงนี้มันก็จะดู modern modern minimal หน่อยนะครับแต่ถ้าอยากให้ใหญ่หน่อยก็เอาสี่คูณสอง turn ได้นะครับก็สวยเหมือนกัน แต่ผมส่วนตัวผมผมชอบอ่าหกบนหกคูณสองบนสี่คูณสองล่าง turn กันสองชั้นผมว่าสวยกว่า แต่อย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สามารถเลือกได้นะ แล้วแต่ความชอบของคุณละกันนะครับ โอเค มีอะไรที่ยังไม่พูดอีกอ่ะขออีกนิดนึงก่อนไปก็คือเสาแผงอ่าเสาแผงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนิยมเสาแผงกันอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ทำการอ่า protect ให้เพราะว่ามีมีมีช่างชุดอื่นทำงานต่อนะครับแล้วก็อยากดูแลให้อ่ะประมาณนี้สี่คูณสอง สองต้นข้างนอก นิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างในนะครับแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวผมแนะนำเลยนะ ใช้เป็นสี่คูณสี่ดีกว่าสี่คูณสี่ สองต้นข้างนอกดีกว่า มันจะดูเต็มกว่าดูสวยกว่านะครับแต่อันนี้ก็ match match กันเหมือนกัน เพราะว่าหลังคาก็จะเป็นอ่าหน้าหกหน้าเดียวเข้ากับอันนี้เหมือนกันดูไม่ใหญ่ไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับฝั่งนี้ก็ใช้เป็นเสาแผงเหมือนกันสองต้นคู่หน้านะแล้วก็ในส่วนของเสาเดี่ยวเราก็ตั้งตามจุดที่กำหนดนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดระยะที่ปลอดภัยนะนี่คือเสาเดี่ยวสี่คูณสี่นะอ่าก็จะเป็นสองต้นคู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะส่วนรางน้ำเราใช้รางน้ำเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ทาด้วยสีดำนะอ่ะตรงนี้รางน้ำจะซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นรางน้ำสแตนเลสทาด้วยสีดำด้านนะครับอ่ะโครงสร้างประมาณนี้คร่าวๆโครงไวนิลยังไม่ได้ไปดูเนาะขอไวนิลอีกนิดนึงนะไวนิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะเสาที่เราใช้ตรงนี้ก็จะเป็นเสาสามคูณสามเบาๆนะครับมินิมอลเบาๆแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นโครงสร้างเหมือนกันหมดเลยคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำหลังคาสไตล์โมเดิร์นก็ลองไปดูกันนะครับหวังว่างานของคุณจะออกมาสวยแล้วก็ได้คุณภาพนะครับแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับถ้าอยากได้ความรู้อะไรนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะนำไปทำคลิปให้นะครับโอเคถ้าอยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะตอนนี้ยอดคนที่ดูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ยังไม่ได้ Subscribe ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ Subscribe แล้วดังนั้นอยากให้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยกด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ